หวัดดีจ้าหวัดดีทุกคู่ทุกคนเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็สิพา เลาะทงเลาะหน้าแล้ว ไปเบิ่งผลผลิตที่เฮาเฮ็ดขึ้นมา ว่าอันใดซ้ำใดซ้ำใด มันคืบหน้าไปซ้ำใดพี่น้อง ตามมาเลยจ้า เดี๋ยวพาไปดู พี่น้อง แต่สิโตนข้าวโพดแต่ฟักเพิ่น <laughs> ฟักนิดเดียวมันตะหักขนาด ครับ ว่าไงครับ ทางก็เด้เดะฝนตก ลงไปดูปลากัน โอ้คือบ่เห็นจักโตเนาะไปน้ำหนามมืดตะบ่ ตอนนี้ก็ลงบักพร้าวน้ำหอมซับไว้น้ำเนาะค่ะเนาะ ตรงริมฟังไอ้ของหลอดนี่ อันนี้โมเมนหยังเนาะค่ะนี่ คือแกบเผา ห้ามมาห้องค่ะนี่คือแกบเผา ต้นมะพร้าวน้ำหอม โอ้ยตัวใหญ่ยังนี่ ค่ะแล้วมาเบิ่งข้องใส่เหาะใส่หลอดฮะเนาะ ตะลุมนี่กับปลาใหญ่แล้วค่ะนี่ ตัวใหญ่เติบแล้วค่ะนี่ปลา อุ้ยกบก็มี เห็นบ่พี่น้อง ตัวใหญ่แล้วนะ <laughs> อันนี้เป็นปลาหมอจ้ะ ตัวโตแล้ว แล้วก็จับขายได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นหน้าดำเนาะจ้ะ อันนี้ก็ปล่อยปริมาณหลายเติบอยู่ค่ะ เป็นพันอยู่ค่ะ นี่แต่ปลาหมอเฮานี่ล่ะ นี่ปลาหมอปลาตะเพียน ปล่อยซับกันไป เขาม่วนดำกับกำลังงามเขียวชอุ่ม ย่างไปเบิ่งสวน บักแตงบักถั่ว ตัวนี้ปลามันยังตัวน้อยอยู่จ้ะนี่ คลองถึงนี่ เป็นการทดลองเฮ็ดปีแรกจ้า ถ้าเบิ่งปีต่อๆ ไป ว่าไงหนู โอ้ย บักแตงเพี้ยกะลง หนอนกะลงคักลงแน่เนาะ สิได้อยู่ได้กินอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย ตาสิโตนสะ ยังเป็นอยู่พี่น้อง <laughs> เบิ่งแหน่ค่ะ ยังเป็นอยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามา